งหัวห้าหัวลุด หัวห้าหัวหกหกล้อหัวนั่งกลางหัว มีหัวห้าหัวหก
อื
โอ้
ม
หัวห้าหัวห
โอ้ โอ้หัวห้าหัวหกลงล่างมาปุ๊
ก
โอ้
แล้วก็
สวัสดีครับผมสวัสดี FC
ครับ
พี่น้องเอ้ย คน
เม็ดลัก
ถามหากันอยู่พี่น้อง
ยาก
ไปว่าหันกับของปู่ฤาษีตัวไหนอ้าวทำไมไม่แวะไปถามล่ะสะดอก ถามแต่เพราะว่ายังไม่ได้มาเอาเลย
เดี๋ยวเนาะ ดื่มน้ำนี่สักหน่อยก่อน
เอา
เพราะว่า ไปเกี่ยวข้าวขึ้นมามันก็
มาตาม ชุดต่องวดแล้วก็ชุดโค้งสุดท้ายเลย ปู่มาแล้วบอก
ก็
เยอะ
ทรงเหมือน
โอ้
ทรงเหมือนปู่เพราะว่าพาขึ้นรถเนาะ
หืม
แต่ไม่รู้ว่าเป็นยังไงจะไปไหนก็ไม่รู้เป็นรถ หกล้อสมัยเก่านะ
เอา
สมัยดั้งเดิมหกล้อท่านเห็นอยู่เนาะ
ครับผม
รถหัวยาว
รถ
มันจะเราไปนั่งทั้งหัวได้รถสมัยเก่า
อืม
รถสมัยใหม่นี่นั่งไม่ได้เนอะ อีโน่หัวตัดนี่ไปนั่งหน้านี่ตกบอมแล้ว
ครับผม เป็นรถรุ่นเก่า
รถรุ่นเก่านี่มันจะมีหัวยาวแล้วก็มีที่
เนี่ย
ขึ้นไปแต่บรรทุกของอยู่บ่หลาย
อื
แต่ก็ปู่ฤาษีที่ไปนั่งข้างบนนู่นโอ้ยรถวิ่ง้
ม โอ
วิ่งแรง โอ้ยตกสบนอตกสบนอยังมานั่ง
โต้ลมหนาวญี่ปุ่นเต
ว่า
อืม
นอน นั่งนอนอยู่บนหลังคามันนู่นแล้วมันจะมี
อืม
ที่นั่งอยู่นอกรถอันหกล้อ
ครับผม
รุ่นเก่า
รถหัวยาว
ตรงปีกนกมันยังเป็นไม้อยู่นะ
ครับผม
จำแม่นไปนั่นแหละรถเก่าเก่า แต่วิ่งแรงแบบนี้ใครขับก็ไม่รู้แบบนี้
มา หือ
บ่รู้จักฮอดคนขับ
โอ้ ไม่มีเบอร์ไม่มีป้ายบอกพ่อรถ
บ่มีเบอร์บ่มีป้ายแต่รู้ว่าเป็นรถหกล้อหกไง
ว้าย โอ้ ฮะ
หกล้อ
โอ้ รถ
เว้ย
หกล้อ
รถ หกล้อเว้ย้
โอ
ก็ยังทั้งไปทั้งกลับมาก็คันเก่านั่นนี่
ขั้นเก่า โอ
คัน้เก่า
ว้ายไม่
เอาแค่รถหกล้อ
ครับ
คันเก่าอยากลงก็ลงบ่ได้อยู่ข้างเทิงนั่นแหละ
โอ้ นั่งเทิงหลังคาผมเลย ว้าว้าว้า
ก็ยังว่ารถหกล้อมันก็หก
โอ้
หกล้อล้อมันเป็นอะไรบ้างนี่
โอ้มันก็ศูนย์แล้ว
นี่ อย่ามาวิเคราะห์วิจัยอยู่เข้าข้างเจ้าของเนาะ
โอ้
เผื่อมันเป็นไปได้คือรถหกล้อนี่นะ
ครับผม โอ้ขี่อยู่ข้างบนไปกลับไปกลับอยู่นั่น แต่ก็จะลงไม่ได้สักที
ลงไม่ได้
โอ
นั่งอยู่บนนั่นนะคิดอยากจะลงแต่มันก็บ่ลงบัดนี้ไปถึงรถจอดก็ยังบ่ลงอีกเอา
้ โอ้โห
ยังว่าเมื่อกี้รถวิ่งยังจะลงอยู่แล้ว
โอ้
แต่บ่ลง
เราต้องขึ้นบนซะแล้ว เนาะ เอามันมีสองตัวเองเหรอพ่อ หรือว่ากลับหัวกลับ
อุ้ยต้องกลับพร้อมดิ
ฮะ
เพราะว่ามันกลับขึ้นมาโอ้
โอ้
นี่แน่
โอ้
หกล้อก็โดยตรงละ โดยตรงเลย
ล้อก็
เนี่ยเนาะ แล้วก็วงกลม
โอ้
แล้วบัดนี้มันกลับขึ้นมาอีกนะ
โอ้ พี่น้อง กลับหัวกลับท้าย หก กลับหัวลง เนาะ หกหัว ตั้งหัวขึ้นกลับหัวลง
ตั้งหัวขึ้น ขากลับขึ้นมาก็ยังนั่งยังเก่าเนาะบ่ไปถึงที่
โอ้
เขาจะไปส่งมันน่ะบ่ลงอีกบัดนี้ยังกลับขึ้นมาที่เก่าอีกอ่ะ
โอ้ พันเก่าตัวเก่า
นี่ตัวเก่าว่างั้น690
ครับผม
หรือจะเอา60ก็ได้
เนี่ย6090
อยู่ในนั่นแหละ
โอ้เม็ดเดียววะพ่อ
ไม่แค่นี้เนี่ยแต่ว่า
โอ้
เราจะเอาชนิดแบบ เคยเห็นไหมที่เขาไปเหยียบแมงกะชอนนั่นน่ะในน้ำอ่ะ
อ๋อ
ย่ำอยู่ตรงนั้นน่ะนะ
โอ้ยำเอาเลย โอ้ อ้าวพี่น้อง ยำเอาอยู่ในนี้พี่น้อง
ถ้าตัวสุดท้ายที่เขียนไว้นั่นถ้าบ่มักไม่ว่ามันออกไปแล้วก็เอาตัวกลางให้มันเต็มเต็มนั่น
โอ้โถ ตัวกลางเลย
ตัวกลางเต็มเต็มวงกลมพร้อมเลยบัดนี้
โอ้
ให้สีแสงเสียงออกพร้อม
อ้าวพี่น้องให้เน้นไปที่90กลับด้วย
เพราะบนมันก็90แล้วจะไปเอาอย่างอื่นก็ไม่ได้แล้ว
ครับผม
60ก็ตัวรองซะ6ล้อตัวเดิมตัวเดิมตัวเดิม
โอ้โห ปะโทปะโทพี่น้องเอ้ย
ตัวเดิมนี่บ่ไปไส
อ้าวพี่น้องเอ้ย มาแรงแซงโค้ง
รับรอง รอบเดียวจบข่าว
รอบเดียวจบ
ถ้าหลายรอบบ่ถูกก็คือเก่า
จบข่าวเลย
เสียน้ำมันรถมามัมแล้วว่าบ่ถูกก็ลำบาก อันนี้รอบเดียวถูกซะมันก็โอ้ย
โอ
กูยัง้ว่าแล้วอย่าไปบ่อย
โอ้
อันนี้บ่ได้ยุยงให้เล่นเนาะ
อ้าวมีพี่น้อง
เป็นแนวทาง
เห็นกันคักบ่พี่น้องเอ้ย
โอ้
คันเก่าคันเดิม รุ่นเก่ารุ่นโบราณ เนาะขี่ไปขี่มาพี่น้อง อยู่เทิงๆเพิ่นว่า
รถหกล้อ
ครับผม แต่ก่อนมีแต่หก
ถ้าเราตีปริศนาไปหลายอย่างก็จะเป็นหลายแนว เอาซ้ำนี้ คือแล้วเลย จะซื้อ ดำดินบินบนก็แล้วแต่
<laughs> หาลอตเตอรี่ได้ก็ได้แห่งดี
ไว้แห่งดีแล้วมันจะมีขายอยู่บ่ล่ะมันเหลืออีกวันเดียวเนาะ
โอ้ โอ้ยไม่มีนั่นหรอกมันเรียกตัวเก่า อย่าปากแห้ง
คนก็จะบอกมัก
คนมามัก แต่ว่ามันจะมา
อย่าปากแรงคนจะได้ยินหลาย
โอ้
ค่อยกระซิบเอาทั่วโลก
<laughs>
อย่าปะเด้อหัวห้าหัวหก
โอ้ หัวห้าหัวหก ยังว่าบาทในปุ้ย
หัวห้านั่งหัวห้าหัวลุด หัวห้าหัวหกหกล้อหัวนั่งกลางหัว มีหัวห้าหัวหก โอ้ หัวห้าหัวห
โอ้ โอ้หัวห้าหัวหกลงล่างมาปุ๊
ก
โอ้ พี่น้องเอ้ย หัวห้าหัวหกพี่น้อง ปะโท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  โอ้ อย่าลืมเด้อเพิ่นว่าหัวห้าหัวหกพี่น้อง ให้ล่างไว้พร้อมพี่น้องเอ้ย ให้ล่างด้วย ตัวปะโทปะโท อ้าวบน690ล่าง56พี่น้อง โอ้
หกนั่งหัวแล้วหัวห้าหัวหก
โอ้
นั่งโตดหมดดูนั่น นั่งรถหกล้อก็หก นั่งหัวก็ห้าหัวปูปูน้
โอ้ โอ เอา หัวหาหัวหกพี่น้อง เอา
คิดอยากจะลงก็ลงว่าใด ยังนั่งอยู่คือเก่าย่านก็ย่านหลายแต่ก็ยังต้องนั่ง เขาให้นั่งละ นั่งก็ต้องอยู่ละ
โอ้นั่งไว้แล้วติปู เอา กันไว้พี่น้อง หัวหาหัวหกครับผม
บอกกันแล้ว 56 อย่างเงี้ย
โอ้ ตรงๆเลยบ่ปู่
จะไปกันเฮ็ดหยังอีก
โอ้ ย่านกลับหัวเนาะ
มัน ใช้หมากหลาย
เออ
56ก็พอแล้ว
โอ้ เม็ดเดียวเลยเจ้
มันบ่ออกอย่างอื่นเลยมันบ่ไปทางอื่นเลยมันบ่ไป
ปาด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  หนีมาหมบแท้ๆ ตัว อืม อืม
บนก็60 90มันก็ตัวเดียวกันนั่นแหละ
โอ้ อืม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  พี่น้องได้ทั้งบนทั้งล่างเลยพี่น้องเด้อ เอาตรงๆเลย อืม อืม ไปแล้วบาดนี้ ไปแล้วไปแล้ว เอาปูมาโค้งสุดท้าย ก่อนออกให้ก่อนออกพี่น้อง เนาะ
ถ้ายังเบิ่งบ่ทันเห็นก็ถือว่าบ่มีบุญร่วมกัน
ผู้ใดบ่เห็นเจ้ เอา
อย่าไปตำหนิว่าโอ้ย เลขออกแล้วมหาเฮงเพิ่งถ่ายทอด
เออ
แต่เขาก็ทักท้วงอยู่ตอนเลขจะได้แล้วบ่เห็นตัวเลข
โอ้ พี่น้องเอ้ย
บัดนี้อย่าทักท้วงเด้อ
ดูให้จบด้วยคลิปเนาะ ไม่ใช่มีแต่
บางทีก็บ่ติดตามหลายจนจบมันก็จักจะมาจังได
พี่น้อง
ถ้ามักก็ค่อย ลงทุนถ้าบ่มักก็บ่ต้องลงทุน ปลูกมันก็ยังเสี่ยงว่าจะได้กำไรหรือขาดทุน
พี่น้องเอ้ย มาแล้วมาแล้ว
นี่แหละ มีน้อยก็ซื้อน้อย
ใคร
บ่มีบ่ซื้อก็บ่เป็นหยังเบิ่งไว้ พอได้รู้จักว่าคราวหน้าได้ติดตาม
ครับผมแคปหน้าจอพี่น้องเนาะ
นั่นแหละ